ไปต่อกันที่นักแสดงสาวสวยมินพีชญานะคะคุณผู้ชมที่ก็ทำเอาวงสัมภาษณ์เนี่ยหวานเจี๊ยบเลยนะคะก็เธอเนี่ยเล่นเปิดตัวหวานใจกลางงานอีเวนต์ไปเลยค่ะ ยอมใจอ่อนเปิดตัวแฟนหนุ่มกลางงานอีเวนต์กันไปเลยทีเดียวนะคะงานนี้สาวสวยมินพีชญาก็เล่นโชว์หวานไม่แคร์สื่อค่ะเพราะว่าฝ่ายชายเขาได้หอบดอกไม้ช่อโตมามอบให้ถึงบนเวทีนะคะก็เรียกว่าทำเอาคนโสดเนี่ยตายเรียบเลยค่ะโดยความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้พัฒนาจากการเป็นเพื่อนนะคะแล้วก็กลายมาเป็นแฟนระยะเวลาเนี่ยนานกว่าสิบปีแล้วค่ะแล้วจะมีข่าวดีเรื่องแต่งงานบ้างไหมซึ่งสาวมินเนี่ยเธอก็ยอมรับนะคะว่าก็ยังไม่ได้มี plan เรื่องแต่งเลยแต่ที่รู้ๆว่าด้านคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มีแซวแล้วนะว่าอยากอุ้มหลานแล้วล่ะค่ะ
เปิดตัวครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
ก็ก็ดีเพราะเราก็ไม่ได้ปิดเราก็ไม่ได้เปิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วเป็นเพื่อนอย่างที่สัมภาษณ์มาตลอดเพื่อนกันมาสิบปีแล้วค่ะถ้าถ้านับรู้จักกันปีนี้น่าจะสิบสองปีแล้วค่ะ
อืม อ่า โอ้
ใช่
แล้วตกลงเป็นที่รักกันนานแค่ไหนแล้ว นะ
No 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 ก็นั่นแหละค่ะ
อ้าว
ไม่รู้ไม่รู้เริ่มตอนไหนเหมือนกันต้องเรียกเขามานับ
เดี๋ยวนี้เราเรียกว่าแฟนได้ไหม
ก็คนรู้ใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ก็คบกันอยู่อ่ะก็คบกันอยู่อ่ะมันแทบไม่ต่างเลยอ่ะมันเออรีวิวใช่ไหม รีวิวระหว่างการเป็นเพื่อนกับการข้าม friend zone ใช่ไหม
เออ
มินว่ามันเหมือนเดิมคือแบบแทบไม่ต้องปรับอะไรเลยคือแบบมันเหมือนกับเขารู้จักเราเรารู้จักเขามานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าถามมินอาจจะอาจจะแบบว่าสิบปีที่แล้วมินอาจจะเป็นเวอร์ชันเด็กๆเขาก็อาจจะเป็นเวอร์ชันเด็กๆหน่อยเหมือนกันอะไรเงี้ยบางทีก็
เออ อืม
แต่ไม่เคยทะเลาะกันเลยนะ
อ่า
เออก็จนทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยทะเลาะกันเลย
เออ
มันก็เลยเป็นความสบายใจอ่ะมันเหมือน support กันทุกเรื่องถ้านะปัจจุบันถามมินนะมินก็ว่าก็ใช่อ่ะ
เออ เออ
แต่ก็แบบ มันเป็นเรื่องอนาคตอ่ะ
อ่า
ใช่ เราอาจจะยังไม่สามารถออกมาให้สัมภาษณ์แบบการันตีอนาคตอะไรได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้านะวันนี้คือ
เออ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 
มันคือการมีความสุขณปัจจุบัน
เออ
คนมีความรักเขาก็จะสวยสดใสแบบนี้แหละเนาะคุณผู้ชม